อยากเก่ง grammar ต้องดูคลิปนี้ครับ หากคุณดูจบแล้ว คุณจะสามารถแต่งประโยคภาษาอังกฤษได้หลายประโยคได้ทันทีครับ
อังกฤษออนไลน์
I'm fine, thank you.
Hi guys ต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่การเรียนภาษาอังกฤษออนไลน์กับสตางค์อังกฤษออนไลน์ Imfinethankyou วันนี้นะครับสตางค์จะพาทุกคนมาฝึก grammar ภาษาอังกฤษเกี่ยวกับการแต่งประโยค if clause ในรูปแบบของ second conditional sentence นะครับ เราจะไปดูกันว่ารูปแบบประโยคแบบนี้จะใช้ในเหตุการณ์อะไรบ้าง และถ้าหากว่าเราฝึกแต่งประโยคบอกเล่าคำถามและปฏิเสธ จะต้องมีโครงสร้างอย่างไร ไปเรียนพร้อมๆกันเลยครับ Second conditional sentence ใช้ในเหตุการณ์ที่ไม่อาจเป็นไปได้ หรือไม่เป็นจริงในปัจจุบัน หรือในอนาคต รวมไปถึงการจินตนาการด้วย โดยประโยค if clause นี้นะครับจะมี 2 ส่วน ถ้าขึ้นต้นด้วย if นะครับจะเป็นในส่วนของ if clause แต่ขึ้นต้นด้วยประธานหรือ subject จะเป็นในส่วนของ main clause ครับ เรามาดูโครงสร้างในประโยคบอกเล่ากันนะครับ จะขึ้นต้นด้วย if subject และ verb ช่องที่ 2 จากนั้นไปด้วย main clause นะครับ โดยการใส่ comma ใส่ subject would และ verb ช่องที่ 1 ตัวอย่างประโยคเช่น If I had money, I would give you. If I had money, I would give you. ประโยคนี้แปลว่า ถ้าฉันมีเงิน ฉันจะให้คุณ ต่อมาเรามาสลับกันบ้างนะครับ โดยจะเอา main clause ขึ้นนะครับ ขึ้นต้นด้วย subject ตามด้วย would และ verb ช่องที่ 1 จากนั้นตามด้วย if บวกด้วย subject และ verb ช่องที่ 2 ตัวอย่างประโยคเช่น I would give you if I had money. I would give you if I have money. ประโยคนี้แปลว่า ฉันจะให้คุณ ถ้าฉันมีเงิน มาดูในโครงสร้างในส่วนของประโยคปฏิเสธกันบ้างนะครับ จะขึ้นต้นด้วย if clause ก่อนละกันนะครับ if ตามด้วย subject และ verb ช่องที่ 2 ใส่ comma เพื่อไป main clause นะครับ ขึ้นต้นด้วย as subject ตามด้วย wouldn't เพื่อบอกความปฏิเสธ และตามด้วย verb ช่องที่ 1 ครับ ตัวอย่างประโยคเช่น If I woke up late, I wouldn't go to work. If I woke up late, I wouldn't go to work. ประโยคนี้แปลว่า ถ้าฉันตื่นสาย ฉันจะไม่ไปทำงาน ต่อมาเราสลับกันบ้างนะครับ โดยเอา main clause ขึ้นต้นนะครับ ตามมาด้วย subject นะครับ ตามด้วย wouldn't และ verb ช่องที่ 1 จากนั้นเป็นในส่วนของ if clause นะครับ ตามมาด้วย if subject และ verb ช่องที่ 2 ตัวอย่างประโยคเช่น I wouldn't go to work if I woke up late. I wouldn't go to work if I woke up late. ประโยคนี้แปลว่า ฉันจะไม่ไปทำงาน ถ้าฉันตื่นสาย ต่อมาเรามาดูโครงสร้างประโยคคำถามกันบ้างนะครับ เอา if clause ขึ้นต้นนะครับ ขึ้นต้นด้วย if ตามด้วย subject และ verb ช่องที่ 2 ใส่ comma ครับ ตามมาด้วยคำถาม wh นะครับ อาจจะมีหรือไม่มีก็ได้ จากนั้นตามด้วย would ตามด้วย subject และตามด้วย verb ช่องที่ 1 และอย่าลืมปิดท้ายด้วย question mark เพื่อบอกว่านี่เป็นประโยคคำถามนะครับ ตัวอย่างประโยคเช่น If I were a rich man, what would I do?
If I were a rich man, what would I do? ประโยคนี้แปลว่าถ้าฉันเป็นเศรษฐี ฉันจะทำอะไร เรามาสลับกันบ้างนะครับ เอา main clause ขึ้นต้นเนาะ อาจจะขึ้นต้นด้วย WH question หรือไม่ก็ได้นะครับ ตามด้วย would ตามด้วย s หรือ subject ตามด้วย verb ช่องที่ 1 ไปด้วย if clause นะครับ ขึ้นต้นด้วย if ตามด้วย subject verb ช่องที่ 2 และปิดท้ายด้วย question mark ตัวอย่างประโยคเช่น What would I do if I were a rich man? What would I do if I were a rich man? ประโยคนี้แปลว่า ฉันจะทำอะไร ถ้าฉันเป็นเศรษฐี หลายคนมีคำถามนะครับว่า เอ๊ะ ถ้า I ตามด้วย verb to be ช่องที่ 2 นะครับ ก็ต้องเป็น was ดิทำไมถึง I ต้องเป็น were ล่ะ สตังค์มีคำตอบครับ สำหรับการใช้ I were ตรงนี้นะครับ จะใช้ได้เฉพาะเรื่องสมมุติที่ไม่เป็นความจริง ก็คือตามโจทย์ครับ เราสมมุติว่าเราเป็นเศรษฐี แต่ความจริงแล้วเนี่ยเรามีเงินไหม คุณผู้ชมตอบได้นะฮะ และนี่ก็คือการแต่งประโยคนะครับในของ if clause รูปแบบของ second conditional sentence นะครับ หลายคนน่าจะฝึกแต่งกันได้แล้ว หลังจากดูคลิปนี้ หากคุณผู้ชมท่านใดนะครับ ลองแต่งแล้วก็ลองคอมเมนต์มาใต้ล่าง เดี๋ยวเราจะช่วยตรวจให้นะครับ แต่ความสนุกของเรายังไม่จบเพียงเท่านี้ด้วยนะครับ เพราะวันนี้สตังมี Today's Quiz มาให้คุณได้ฝึกเล่นเกมกันครับ สตังจะนำคำศัพท์จากที่เรียนมาทั้งหมดประมาณ 4 คำนะครับ มาเรียงแบบกระจายกระจาย แล้วให้คุณเนี่ยเรียงคำศัพท์ให้ถูกต้อง เพื่อที่จะทดสอบว่าคุณจำคำในแต่ละคำนี้ได้หรือไม่ จะมีคำศัพท์ไหนใน quiz นี้บ้าง ไปดูกันเลยครับ คำที่ 1 ตัว M เป็นตัวอักษรตัวแรกและตัวใหญ่ของคำคำนี้ แปลว่าเงิน ให้เวลา 3 วินาทีเรียงคำศัพท์นี้ให้ถูกต้องครับ The answer is money. Money คำที่ 2 ขึ้นต้นด้วยตัว G เป็นตัวอักษรตัวใหญ่และตัวแรกในคำนี้ แปลว่าให้ 3 วินาทีเรียงคำนี้ให้ถูกต้องนะครับ The answer is give. Give คำที่ 3 คำนี้ตัว R เป็นอักษรตัวแรกและตัวใหญ่ แปลว่ารวย 3 วินาทีเรียงคำนี้ให้ถูกต้องนะครับ The answer is rich. Rich และคำสุดท้ายครับ ตัว W เป็นตัวแรกและตัวใหญ่ของคำคำนี้ แปลว่าทำงาน เรียงคำนี้ให้ถูกต้องภายใน 3 วินาทีนี้ครับ The answer is work. Work และนี่ก็คือการเรียนภาษาอังกฤษออนไลน์กับเราที่แบบสนุกๆนะครับ หากคุณชอบเรียนภาษาอังกฤษกับเราไม่ว่าจะเป็นการพูดหรือการเขียนนะครับ ก็ติดตามเราได้ 3 ช่องทางครับ เรามี Facebook YouTube และ True ID แค่คุณนะครับพิมพ์คำว่าอังกฤษออนไลน์ Imfinethankyou เป็นภาษาไทยนะครับ คุณจะเจอกับวิดีโอเรียนภาษาอังกฤษฟรี100กว่าวิดีโอณ 3 ช่องทางนี้กับสตังค์ครับ ครั้งหน้านะครับเราจะมาเรียนฝึกแต่งประโยคในรูปแบบไหนต้องติดตามใน episode หน้ากับอังกฤษออนไลน์ Imfinethankyou วันนี้ลาไปก่อนนะครับ bye.
อังกฤษออนไลน์
I'm fine, thank you.